สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายน พศ 2566 เมื่อวานซอแอนนะคะ มี 2 งาน แต่จริงๆ เมื่อวานอรดีแบนด์เป็นวันหยุดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ นกพงศกรเสียงวิหกก็เลย ชวนให้มาร่วมงานแสดงความยินดี เปิดวงแห่นกพงศกรค่ะ เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกสนานแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่ซอแอนไปช่วยไม่ทิ้งกันจริงๆ ห่างหายกันมาหลายปีนะคะ ทีนี้ซอแอนก็โอเค ในเมื่อชวนก็ไปไม่มีปัญหานะคะ แล้วใจเกินร้อยเมื่อวานจริงๆซอแอนก็ไม่ได้ไปหรอกค่ะ ทางเจ้าภาพก็บอกให้ขึ้นเวทีตามกันไปนะคะ ก็คือจบจาก เปิดวงรถแห่นกพงศกร แล้วก็เดินทางไป มันไปไม่ไกลหรอกค่ะ ก็คือ ใจเกินร้อยกับ เสียงวิหก บ้านพักเสียงวิหก ก็เดินทางกันน่าจะประมาณ เดินทางก็น่าจะประมาณ 10 กิโลแค่นั้นเอง เพราะว่าซอแอนจบจาก ที่นกพงศกรนะคะ ซอแอนขึ้นประมาณ 5 ทุ่ม จบก็ประมาณตีหนึ่งกว่าแหละนะ ตีหนึ่งประมาณนี้ แต่ซอแอนบอกไม่เป็นไรนะคะ ก็ไปได้ ประมาณตีสองครึ่งก็น่าจะถึงแล้ว ทางเจ้าภาพบอกไม่มีปัญหามาเหอะนะคะ ก็เมื่อวานซอแอนก็ได้อัปเดตคิวงานช่วงประมาณสัก 6 โมงมั้ง 6 โมงเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ เท่ากับว่าเมื่อวานใจเกินร้อยมีซอแอนมาร่วมด้วยอีกหนึ่ง นะคะ เที่ยวไปเที่ยวมาแต่มันจังหวัดเดียวกันอยู่ไม่ไกลมากก็ไปได้ ซอแอนก็น่ารักสุดๆเลย เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นของ เต็มที่ไม่ว่าจะเสียงวิหกหรือใจเกินร้อย ซอแอนนี้สู้สุดใจขนาดสุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะดี แต่ซอแอนก็เต็มใจที่จะไปให้นะคะ น่ารักแล้วสนุกมากๆเลย นะคะ หลังจากจบเสร็จปุ๊บ ซอแอนก็ได้โพสต์ขอบคุณนะ เห็นไหม ความมีน้ำใจของซอแอนนี้สุดยอด ผู้เก่งใจอยู่แล้วนะคะ ซอแอนก็ได้โพสต์ขอบคุณว่า นก ขอบพระคุณคุณนกพงศกรนะคะ และทีมงานทุกท่านที่ให้โอกาสแอนอรดีและทีมงานอรดีแบนด์ได้มาร่วมเปิดวงรถแห่เสียงวิหก นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่น้องอำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีจากทุกท่านด้วยนะคะ นี่ละค่ะ ซอแอนน่ารักเสมอ นะคะ จบจากตรงนี้เสร็จปุ๊บ ซอแอนก็ไปใจเกินร้อย แสดงต่อนะคะ ก็ขึ้นเวทีต่อที่นั่น ก็อาจจะต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็เดินทางมาที่ใจเกินร้อยต่อเลยค่ะทำการแสดงแล้วก็ขึ้นเวทีต่อ น่ารักมากเลยนะคะ หลังจบงานเช้านี้แอนก็ได้โพสต์ขอบคุณ FC แฟนคลับ ชาวอุดรธานีให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคณะเจ้าภาพบุญมหากฐินบ้านหนองบ่อ นะคะอำเภอหนองหาน ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ นี่ค่ะ ความมีน้ำใจของซอแอน ซอแอนนี้ คือเป็นผู้ที่ไม่ค่อยจะปฏิเสธนะคะ ใครให้อะไรแกก็พยายามนะคะ พยายามช่วย นะคะ น่ารักมาก จริงๆซอแอนก็ อาการป่วยก็ดีขึ้น แต่ว่า บอสบอยก็อาการก็ยังไม่เต็มร้อยนะคะ คือยังมีอาการไออยู่ ก็ยังต้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ คนใหม่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ แอดจะมาเล่าข่าวแบบนี้ให้นะคะ ก็คงแต่ถ้ารายละเอียดเรื่องการแสดงอะไรต่างๆ FC ต้องเข้าไปชมเองนะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะมาเล่าแบบนี้ให้ฟังเรื่อยๆนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแอดด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ